ครับผมลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะ นี่ก็มาฮอด บ้านพักแล้วเนาะครับเนาะมาฮอดบ้านพักเรียบร้อยแล้ว ลุงทิดได้ของ สิเอาไปฝากคุณยายทวดนะครับคุณยายทวดและคุณยายนวลวันเถาะ นี่ครับได้หยังก็จัง ตามไปเบิ่งนะครับลุงทิดได้อิหยังมาวันเถาะ <laughs> เป็นอิหยังมาวันเถาะก็ ลุงทิดได้ของมาฝากนะครับได้ของมาฝากคุณยายทวดเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นก็ได้สั่ง ให้ผมไปหามาให้นะครับหามาให้ผมก็ หาโอ้ก็หายากเนาะครับเนาะไปเบิ่งว่าลุงทิดสิได้หยังเนาะครับไปฝาก คุณยายทวดและคุณยายนวลนะครับไปเบิ่งกันครับหา
สั่ง
ครับได้ของมาฝากคุณยายครับ
อื
เออ <laughs> หายากผู้
ม
เพิ่นหาขายเพิ่นก็
เออจักบาทละนี่
เพิ่นบ่ได้หายหานะ
บ่จักบาท
อืม
ฮะ
จักบาทนี่
ไสเกาะ
จักบาทนี่
โอ้ผมหาเองผมหาเองผมเอาเอามาฝากคุณยายครับ
อ่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ครับ
เมื่อนี้พ่อใหญ่ทิดพอ พ่อใหญ่ทิดคนขยันมาแล้ว ได้บักหอยมาให้พี่น้องมาให้อันยายทวดพร้อม
ครับ ครับ
ยายนวลพร้อมนี่ ยายนวลมีไงนายบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้เพิ่นอยากผู้เพิ่นมัก
อืม
ครับ
ไป เออค่ะเออ
ปลูกปลูกดีบทประจักษ์
เออ เออ
เจ้ามาฮอดหว่างใดนั่นน่ะ
เอาหาอะไรฮะ
ครับฮอดฮอดวังเนี่ยวังบ่ายโมง
เฮือโดน
เออ
โอ้
อืม
ไปงุ่มเองมัน มันพวก เข้าหางุ่มขายกับบ่
พวกเขาหาขายนั่น
หอย
บ่บ่
มันบ่
บ้านเราตัวนี้
หานะหอหอย
เออบ้าน
หอยบ้านเรา
บ้านเฮา
เฮานี่ล่ะเออ
อืม
ครับ
หอยจูบอืม
หอยจูบหอยจูบสิหน่วยหน่อยบ่จัก
หอยจูบหน่วยน้อยแล้วมันจั่งอันนั้น
บ่
อืมมันจั่งแซ่บ
เพิ่นเอาอันมาให้แต่สิให้เพิ่นไป
เบอ
อันนี้เออก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เพิ่นผู้เพิ่นหามาให้เนาะ
โอ้อยู่มันมันอยู่ห้วยรึอยู่หนองนี่
ครับ อยู่นำห้วยคุณยาย
อืม
เออ โอ้ไม่ใหญ่อยู่ดอกนวล
โอ้ อืมยายนวลอยากเพิ่นเลยหามาให้นี่โอ๊ย
หน่วยใหญ่บ่ ครับ
เออ
ดีเนาะ
เออ
เอออ้วนอยู่ดอกอัน
<laughs>
เออเอาเพิ่นได้มาให้แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่น
อาทิตย์ อืมขอขอบคุณเพิ่นเด้อเดี๋ยวเบิ่งหน่วยอั่น
ครับ
ให้อยู่ดีมีแรง
เบิ่งมีแต่หน่วยเต็มๆสิอ้วนอยู่
เออหาเงินให้
ครับ
หนองนี่
มันหมาน
นั่นมันเต็มบ่หลอน
<laughs>
เออ
อืม
ครับ
เออก็ให้
ให้ ย่อๆยิงๆเด้ออาทิตย์เด้อ
เออกดไลค์กดแชร์ซอยให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่ทิพย์แสงทองฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อ
เออ เพิ่นมีน้ำใจเพิ่นกลับบ้านเพิ่นก็เอานี่ล่ะมาต้อนอืม
ครับ
อืม
ดีๆๆ
อันก็ขอบคุณที่จะดูแลเบิ่งแยงที่บ่ข้ามโฆษณาให้พ่อใหญ่ทิพย์แสงทองฟินแลนด์เด้อค่ะเด้อ
ครับ
อืม
พ่อใหญ่ทิศฟินแลนด์
นี่นะ อืม
<laughs>
โอ
แสงทองฟิน้แลนด์อืม
มันมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่
เออแกง
อืมเออ
<laughs> เออผมก็
ข้อยว่าเบิ่งเบิ่งสั่งบักหอยสองหม้องเว้ากับดองนวล
แกงใส่มื้ออื้อ
บ่
ผู้ใดสิได้หมอลำหนิงข้อยก็สั่ง
โอ้
อืม
ตัวนี้เขาบ่ได้เขาบ่ได้หาขายนะผม
อืม
ช่วงนี้มันผมเป็นนะครับมาลัยเนาะครับเนาะมาลัยตุ้ยนุ้ยเพิ่นก็เอามาให้คุณยายทวดและคุณยายนวลนะครับ แกะให้วันเถาะรอบใหม่ก็รอบใหม่ก็ได้เย็บใหม่แล้วก็ไม่แกะอีกนะครับ
เรียบร้อย แล้วอีกหมดหมดห้าห้าพันบ่ของอีหนูเก็บไปใหญ่เก็บบางหัน
<laughs> ครับครับรอบบังหันห้าพันโตะผมเฮ็ด
อืม
นะครับนะครับเนาะโอ้มาลัยหลายอีหลีครับบ่
ห้าพันเนาะ
ครับ
อันคันบักหนุ่มบักหนุ่มมันเอาเข้ามานี่สองพัน
บ่
ผู้ละพันแต่ได้หกร้อย
อัน งวดงวดว่างหันบ่งวดผ่านมาโอ้
อืมอืมนายหนุ่มเอาเขามานี่สองพัน
ครับผู้กินเราแต่ละงวดนี่ก็บ่ยอมไผคือกันครับมาลัย
โอ้ยบ่ได้พ่อใหญ่มางวดนี้คันแม่นคันยังไงอุบ่ได้มาได้ห้าพันลูกข้อยนาย
อ๋อ
นายตุ้ยสิได้ห้าพันกว่า
อ๋อมีมีทั้งคุณ
โอ้หกพัน
มาลัยช่อดอกไม้เพิ่นก็เป็น
หมื่นห้าสอสอละหมื่นห้า
พวงละ ช่อละหมื่นห้านะครับ ออกมาอีกสายหนึ่งว่าซั่นเถาะ
ลูกเพิ่น อืม
ของครูจินเนาะเนาะครับเนาะแต่เฉพาะผมเฮ็ดก็เป็นประมาณห้าพันนะครับพวงหนึ่งพวงหนึ่งก็หก
อืม
หกพันแปดตัวผมเฮ็ดสองพวงนะครับ
อืม อืม
ผู้รอบเมื่อกี้ผมเฮ็ดสอง
นี่ล่ะอันอยู่นี่มันบ่ได้พ่อใหญ่
ครับ
ข้อยบอกนายหนุ่มอย่าเอาเข้ามานี่เด้อแม่ว่า
ครับ
อย่าเอามาลัยเข้ามานี่
อืม
มันบ่ได้
บ่
หกร้อย
ครับ
ตัวหมู่เจ้าห้าพันมันมีเงินบริติดต่อเงินแบงค์ซาวนั่นนะ
ครับ
หกร้อยเงินแบงค์ห้าสิบอีก
อืม
ก็สิเป็นหกร้อย
ครับ
เจ้าเจ้าก็ใส่ให้ส่วนจั่งบ่พอหกพันเนาะพ่อใหญ่
ครับ
ปกติให้พันหนึ่งก็สิได้หกแม่นบ่
ครับ
อันได้ห้าพันหกร้อย
อืม
อืม
ก็ระวังมันอั่นปากมือเด้อคุณยาย <laughs> คม
ปากปานดึงอันหญ้านั่น
เอ่อคมคมเท่านั้น
อืม
ลูกแอปเปิลนี่คมอีหลีนะครับ
เอาก้อยกับอันนั้นก็ฆ่ากัน
อืม
ก้อยก้อยกับเบียร์
เอาไปว่าหันสี่หมื่น
อืม
เออสี่หมื่นว่าหั้น
อืม
ข้อยข้อยก็บ่นับแหล้วมันนับมา
เจ สี่หมื่น
บ่
ข้อยเฮ็ดแล้วก็หัดไว้หัดไว้โลดแล้วแต่มันสินับเอามันว่าเสียเด้อบ่เอา
อืม แกะจนค่ำหมดแล้วครับเกะสิแล้วเพราะว่าผมเฮ็ดแน่นหนาแรงครับ <laughs>
ไปเว้ากับแม่ผู้ใดเฮ็ดนี่
บ่
ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะแต่ละอันดอก
ครับ
แต่ละอัน ผู้ใดเฮ็ดนี่ว่า
<laughs>
คือโพดแท้มันบ่หล่นดอกอันเดียวก็ได้ข้อยว่าจั่งซี้
เฮ็ด อา เฮ็ดแน่นแรงเนาะ
เจ็บแอวสินอนลงเลยนี่
วันหยังก่อรึมื้อนี้
ครับ ฮะ
วันพุธ
วัน วันพุธ วันพุธครับ
อืม
ยายทวดเลาก็ปวดเอวเลา เลาก็เที่ยวนอน เที่ยวนั่ง เที่ยวนอน เที่ยวนั่งล่ะครับ
มีนวลเฮ็ดข้อยบ่ได้เฮ็ดเจ็บแอวข้อย
นั่ง อืมนั่งโดนเลาก็ บ่ได้นะครับ นั่งโดนบ่ได้เนาะ
ตายไปแล้ว
ว่าแม่ยายนวลเฮ็ดโลดแล้วว่า
คุณยาย <coughs> เลาก็เที่ยวนั่ง เที่ยวนอน เที่ยวนั่ง นั่งโดนก็บ่ได้นอนโดนก็บ่ได้นะ
มีนวลเฮ็ดโลด
สลับไปสลับมาอยู่จั่งซี้ล่ะครับ
ไปซื้อครีมอยู่ดอก
คุณยายทวดเรานะครับ ไคแหน่
ใส่
เดี๋ยวนี้ก็คุณยายทวด
ฮะ
เลาก็มีหมู่คุยเนาะครับเนาะ หมู่นั่งนำ
อืม
แต่ แต่กี้เลาก็นั่งผู้เดียวนะครับ นั่งผู้เดียวแนมเบิ่งประตูอยู่ครับ
เออ
ไผออกไผเข้าอยู่นี่ครับ คุณยายทวดเราว่าซั่นเถาะ
อืม
<chuckles> แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีคู่แล้วครับ มีคู่นั่งนำ
เออ
ก็พอมีหมู่คุยเนาะคุณยายทวดเนาะ
เออ
ครับ ก็ไคกว่าอยู่ผู้เดียวจักหน่อย
แล้ว เฮ็ดไป อย่าเมื่อเด้ออย่าเมื่อเด้อไปขายนามาอยู่พี่เจ้า
ครับ
เออ
บ่ <laughs> เออ
ของหวาน
มีผู้ขายบ่มีแล้วว่า
กินของหวาน
เออ
เมื่อย
อืม
บ่บ่ทนดอก
เมื่อย
อืม
อันสิเอาใส่ใส่แล้วนอนเอากองไว้โลดบ่
เดะคันเลาสิเมื่อย จ้าๆๆ
เดี๋ยวจะเสียให้เพิ่นเฮ็ดซะข้อยเฮ็ดละสี่หมื่นแล้ว
อืม
ได้สี่หมื่นแล้ว
อันนี้สามหมื่นกว่าสาม
สี่
บ่
หมื่นกว่านี่สามหมื่น
หมื่น
อยู่นี่สามหมื่นกว่าบ่
สามหมื่น
เต็งไว้ใส่แล้วเธอ
อ๋อ ครับ
ใส่ก็บ่เหี่ยดอก
ต้องคอย คอยแกะเอา เบิ่งเบิ่งเอา เพราะว่าลูก ลูกแตเปิลมันเข้ามือไวแท้เดะลูกแตเปิลนี่
เอาไว้
เออ เพราะว่าผมก็ได้เย็บแน่นหนาแหน่พอสมควรอยู่ เพราะว่าผมก็ย้านมันหลุดนะ เวลาเอาไปคล้องถือไปถือมานะ
อืม
ผมก็เลยเฮ็ดให้มันแน่นแหน่จักหน่อยนะ <coughs>
มื้อไปผูกแขนหลานเลานั่นหลานอยู่บ้านอันนั้นเลาขึ้นรถนี่บ่ไกลเดะส่ำนี้บ่ส่ำฮอดทางซ้ำเนาะ
เนาะ
อืม
บ่
ใกล้ใกล้ส่ำนี้ซะส่ำนั้นเซาฮกฮกฮกจั่งซี้ฮ้วย
เออ ไผ
โอ้ยข้อยเมื่อย
เป็นตาไหวบ่ล่ะซั้นดอก
อ๋อ ยายทวดบ่
อืมเมื่อย
เออ
อ๋อ
ข้อยตั้งเป็นว่าซั้นเลาว่า
เออ
เสียงเซาฮกฮกฮก
เมื่อย
เอ้าแม่ใหญ่เจ้าเซาหยังข้อยเมื่อยว่าซั้นเลาว่า
เลาก็ อืม
ปลาหมออัดเฮาบ่มีหน่อย
เลาก็เมื่อย ขนาด ขนาดเลาบ่ค่อยมีโรคประจำตัวเดะ
โรค
แม่นบ่ยายทวด
อืมมีปวด
มีอยู่บ่โรคประจำตัว
มีหยัง โรคกระเพาะโรคปวดไปแล้ว
โอ้ โอ้ โรคกระเพาะนี่เพิ่นเอิ้นโรคประจำตัวอยู่บ่
บ่
อืม
บ่แม่นโรคประจำตัว
ประจำตัวประจำตัวเลาแหม
ประจำตัวคือพวกเบาหวานพวกนี่นะพวกความดันจั
โอ้
บ่
งซี้นะ
โอ้
มีบ่มี
เออ
บ่มี
เราบ่มีโรคประจำตัวครับคุณยายทวดนี่เรามี
มีแต่โรคปวด
โรคกระเพาะโรคอันนี้ธรรมดานี่นะครับ
ผู้โรคประจำตัวโรคปวดก็บ่แม่นอยู่บ่
ฮะ
โรคปวดบ่แม่นบ่
บ่โรคกระเพาะบ่แม่นโรคประจำตัว
โรคปวดก็โรคอะอายุตัวนั้น
บ่โรคปวด
เออ
อือโรคอายุ
เออ
อายุหลายก็ปวดหั้นเจ็บนี่ไป
เพิ่น เอ่อเพิ่นแต่ว่าโรคกระเพาะเพิ่นบ่ได้เอิ้นโรคประจำตัวนะ
เล็บข้อยบ่ยัง
บ่
เออข้อยเอานี่
เออ
ก็เมื่อยเอานี่ไข้ตัวละนาทีไข้กว่าเก่าอยู่
<laughs>
เออบางหัน
แม่เมื่อเราบ่แบ่งเอาของหวานไปกินบ่เสมอเออ
ไปเลย
แงะแงะออกแล้วเราก็ดึงออกโลดนี่
เออแม่น
นี่โลดยายนวลเด็ดเฮ็ดทำนี่ล่ะ
เออเราต้องไปไขไขหน้ามันซะก่อน
อืมไข้น้ำ
ไขหน้ามันออกไขข้างเดียวมันก็ดึงออกได้แล้ว
ไปเก็บดากข่อยตัวไปเฮ็ดไปสี่หมื่นเมื่อคืน
นะครับคุณยายเราก็ได้แกะเนาะครับคุณยายนวลแกะ
ยายนวลยายนวลไป
มาไล่นะครับคุณยายทวดเราแกะมื้อคืน
เฮ็ดเลย
<laughs> แต่แกะมื้อคืนคนเดียว
แกเมื่อยแล้วขึ้น
เออปวดแอวเราเราก็นอนนอนพักเที่ยวนอนนี่นะครับ
มันเมื่อยเมื่อยเฮ็ดเมื่อย
เราบ่ไหวแล้วเราบ่เฮ็ด
เอ่อ
เฮ็ด
นั่งดนก็บ่ได้เนาะครับเนาะนะครับครับผมลุงทิดแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะพร้อมกับคุณยายทวดแล้วก็คุณยายนวลนะครับก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนเด้อครับเด้อขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิดครับสวัสดีครับคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะครับเนาะครับผม